ทุเรียนไทยมีดีมากกว่าแค่หมอนทอง ต้องยอมรับเลยนะคะว่าตอนนี้ค่ะทุเรียนไทยโดยเฉพาะหมอนทองเนี่ยค่ะเป็นที่ต้องการเป็นที่ได้รับความนิยมเป็นกระแสมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะในตลาดไทยแล้วก็ในตลาดต่างประเทศนะคะโดยเฉพาะตลาดจีน แต่คุณรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วว่าทุเรียนมันมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะทุเรียนไทยไม่ได้มีแค่หมอนทองคุณอาจจะรู้สึกว่าได้ชิมหมอนทองได้ชิม ก้านยาวชะนีอย่างเงี้ยสามสายพันธุ์เนี้ยคุณจะรู้จักแล้วก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีค่ะจริงๆแล้วทุเรียนเราอะค่ะมีหลากหลายสายพันธุ์ที่อร่อยนะคะไม่ว่าจะเป็นพวงมณีสาลิกาหลินหลงลับแล ป่าละอูซึ่งป่าละอูก็เป็นหมอนทองนะคะแล้วก็จะเป็นพวกเสด็จน้ำที่ภาคใต้อะค่ะรวมถึงนกหยิกนกกระจิบหรือหลากหลายสายพันธุ์มากๆเลยค่ะจริงๆอะคุณโออยากจะให้ทุกคนอะลองได้เปิดใจดูนะคะอย่างเช่นพวงมณีอย่างเงี้ยพอลองไปปุ๊บก็จะรู้สึกเฮ้ยมันแตกต่างมันมีความหวานมีความมันมีความ creamy อะค่ะโอ้อย่างคุณโอกินแล้วก็จะแบบกลายเป็นว่าหมอนทองคุณโอกินน้อยมากๆเลยพวงมณีก็จะชอบ มูซังคิงโอฉีชะนีนี่ถ้าเจอชะนีเกาะช้างเนี่ยจะอร่อยมากๆเลยที่คุณโอพูดมาขนาดนี้ค่ะมันจะช่วยเป็นการขยายตลาดเพิ่มโอกาสให้เกษตรกรหรือว่าชาวสวนที่ปลูกทุเรียนพันธุ์พื้นถิ่นต่างๆด้วยนะคะ